สวัสดีครับ อิพ่อเอแชนแนลครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินนะครับผม เป็นต้มส้มปลาหลดครับ จะเอาไปต้มเสร็จแล้วก็จะเอาไปกินกับตำบักหุ่งครับพี่น้อง มาดูได้ปลาหลดมาครับ อื้อหือ นี่ปลาหลด เห็นไหมครับ ปลาหลดต้มส้มใส่ใบผักติ้วครับ ใส่ยอดผักติ้วนะพี่น้องนะ นี่น้ำก็เดือดละ เฮาสิเริ่มใส่ตะไคร้ลงไปเลยเนาะ ดับคาวครับ นี่ตะไคร้ ใส่ลงไปก่อน ใส่บักกอกพร้อมครับ บักกอกต้มส้ม เดี๋ยวผมจะเริ่มปรุงด้วยน้ำปลา จิ้มลงไปก่อน น้ำปลาครับ ใส่เกลือลงไปนะจักหน่อยครับผม ผงนัวครับ ใส่รสดี โอเค เดี๋ยวให้มันเดือดจักครู่ครับ ให้น้ำมันเดือดแล้วผมจะเอาปลาลงนะครับ แล้วมาพี่น้องมา เดือดเรียบร้อยครับผม มาที่นี่เฮาสิมาใส่ปลาเลยนะครับ ใส่ปลา ปลาหลดครับ โอ้โห พุ้นอะ ตัวใหญ่ไซส์เดียวกันเลย เอาลงไป ทิ้งไว้จักครู่ครับ นี่ใส่บักกอกนะครับ บักกอกให้มันเปรี้ยวจักหน่อย ส้มบักกอก ใส่ลงไป ใส่บักพริกนะ เปรี้ยวเผ็ด เปรี้ยวเผ็ด แซ่บๆ ครับ ใส่ลงไปเลย เอา ทิ้งไว้จักครู่ครับ ที่นี่ เดี๋ยวค่อยมาซิม เอาละครับพี่น้อง พุ้นนะ เดือดปุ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 ด สิจบพิธีการแล้วครับ สิใส่ผักติ้ว นี่ครับ ยอดผักติ้วครับ ผักติ้วบ้านเฮาครับ ส้มๆ เนาะ ต้มส้มใบผักติ้ว ใส่ลงไปเลย นี่ครับ ต้มส้มปลาหลดครับ มีเทิงบักกอก เทิงปลาหลด บัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ ซิมเบิงบาดที่นี่ครับ คนๆ คนๆ แล้วก็ซิมเบิงนะครับ ต้มแบบบานๆ ไปเลย โอ้ จังซี้เลยพี่น้อง ไปบัดนี้ ไปกินนำกันเฮา โอ้ย เด็ดเด็ดเด็ด ต้มส้มปลาหลดครับพี่น้อง พู้นนะครับ ปลาหลดนี่ใส่ยอดผักติ้วครับพี่น้อง ครับ ต้มแบบบ้านๆ ครับ ต้มส้มปลาหลด